คือชีวิตแต่ละวันเนี่ยมันมีแต่หาเหยื่อหาเหยื่อหลอกลวง หาเหยื่อหาเหยื่อหลอกลวง ความเป็นมาของมันเนี่ยตั้งแต่ปี 2552 หลังจาก โทนี่โทนาฟเนี่ย ถูกปฏิวัติยึดอำนาจเมื่อปี 2549 เขามารู้จักกับไอ้คนเนี้ย ไอ้นักธุรกิจสีเทาแอฟริกา แล้วฮุนเซนก็ตั้งเป็นที่ปรึกษาแล้วก็มาเป็นที่ปรึกษาของ โทนี่หรือโทนาฟนั่งคุยกันประจำเป็นเพื่อนรัก กับไอ้นักการเมือง ที่กำลังมาแรงด้วยทุนสีเทา มันปักหลักอยู่ในกัมพูชา แล้วก็รู้จักกันกับ นักธุรกิจใหญ่ซึ่งเป็นญาติกับฮุนเซนคือไอ้ยิมเลี้ยง ที่คุณโรมรังสิมันออกมาแฉแหลกตอนนี้ ผมเล่าเสริมให้ฟังอีกนิดนึงเสริมคุณโรมว่าไอ้ยิมเลี้ยงเนี่ย พ่อของไอ้ยิมเลี้ยงเนี่ยเป็นรองนายก น้องสาวไอ้ยิมเลี้ยงเนี่ย แต่งงานกับลูกชายของฮุนเซน หลังจากนั้น ไอ้ที่ปรึกษาของ ฮุนเซน ก็ย้ายมาตั้งรกรากในกรุงเทพ แล้วไอ้ยิมเลี้ยง ก็มีถิ่นฐานในกรุงเทพมีบ้านมีช่องซื้อบ้านซื้อคอนโดเยอะแยะเป็นเงินรับนับพันล้าน มาหลอกลูกสาวนักธุรกิจบ้านจัดสรรใหญ่แต่งงานแล้วมันมีเงินสักอย่างอ่ะ มันซื้อได้หมด ซื้อได้หมด นี่คือธุรกิจสีเทาครับ ธุรกิจสีเทา แล้วมันก็เอา ไอ้นักการธนาคารไปเป็นที่ปรึกษาของธนาคารมันคือธนาคาร IBIC เห็นไหมมันพัวพันกันหมดแล้วครับ มันพัวพันกันหมด จนไปที่น่ากลัวเป็นที่น่าตกใจผมก็เป็นห่วงประเทศของผม พี่น้องได้ฟัง พี่น้องอาจจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ก็ปล่อยไป บ้านเมืองมันจะเป็นยังไงก็ปล่อยไป ไม่มีใครที่จะ สามารถ คัดค้านหรือคัดทานไว้ได้บ้านเมืองไทยเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เมื่อคุณยอมขายตัวสาขายเสียงให้กับพรรคการเมืองพวกนี้ ในตอนเลือกตั้งคราวที่แล้วก็ใช้กันไปพรรคละ 3,000 4,000 ล้านบาท แล้วคุณยอมขายตัวขายวิญจิตวิญญาณเพื่อตัวคุณเอง500 บาท 1,000 บาท300 บาทแล้วบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ แล้วมันเป็นยังไง มันทำให้พี่น้องยากจนตกงานเดือดร้อนไม่มีจะกิน เศรษฐกิจล้มเหลว เดี๋ยวคืนนี้ 2 ทุ่ม ผมจะเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันในการถามด้วยจันหรือว่ารวมหัวทีวี ต่อจาก1 ทุ่มที่ข่าวทะลุไมค์จบแล้วเดี๋ยว2 ทุ่มไปฟังกัน2 ทุ่มไปฟังกัน ว่าบ้านเมือง ต่อจากนี้ไปเนี่ย พรรคการเมืองใหญ่ๆ 2-3 พรรคเนี่ย กำลังมีปัญหาทั้งนั้นมีคดีกันทุกพรรค แต่พี่น้อง ทั้งหลายก็ยังไว้ใจ ก็ยังไว้ใจก็ยัง มอบตัวถวายชีวิตให้ไอ้พวกนี้ปกครองบ้านเมือง แล้วบ้านเมืองจะไปถึงไหน แน่นอน ไปไม่รอดหรอกครับ ผมเห็นมาปกครองบ้านเมืองมาไม่รู้กี่สมัยพรรคถูกยุบไปไม่รู้กี่ครั้ง แล้วมาไปรอดไหม และให้คนดูแลบ้านเมืองนี่ถ้าคนดีนะมันจะมีคดีได้ยังไง มีคดีได้ไงคดีแต่ละคดีเนี่ย ฉ้อโกงทั้งนั้นนะครับ ใช้วิธีการซิกแซก เพื่อสร้างสวที่เขาเรียกว่าสว AI สว AI คือกดปุ่มแล้วก็ให้มันทำงาน เรียกว่าเหมือนกับ AI เหมือนกับ การประดิษฐ์ขึ้นมา แล้วก็กดปุ่มให้ทำงาน ก็มาจากการเขียนผังเขียนโปรแกรมอะไรขึ้นมา คือฟังแล้วก็งงอ่ะ ฟังแล้วก็งงคือวิวัฒนาการมันก็ไหลตามไปตามยุคตามสมัยของโลกทุกวันนี้เราตามไม่ทันแล้วครับพี่น้องทั้งหลายก็ตามไม่ทันก็คิดว่ามันเป็นคนดี ฉะนั้นดีลลับเนี่ยมันเป็นดีลลับ จาก ไอ้วุ้นเส้น แห่งพนมเปญกับดีลลับ ของกลุ่มนักการเมืองพรรคการเมืองบางพรรค ที่ต้องการจะเอาเงินจากไอ้กลุ่มสีเทาเข้ามาเนี่ย ซึ่งเขายินดีให้นะ เมื่อยินดีให้พวกมึงพรรคการเมืองก็ต้องไปเป็นเหยื่อ เป็นลูกน้องเขาเป็นคนรับใช้ ให้กับสมเด็จฮุนเซนแน่นอน ฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่าสมเด็จฮุนเซนไม่เคยพูดจาให้กระทบกระเทือนใจนายกคนใหม่เลย เป็นเรื่องที่น่าสงสัยมาก ใช่ไหม ปิดด่านยังไม่โบยเลย เขาจะโวยทำไมสินค้าก็เข้าไปได้ เข้าไปกัมพูชาได้สบายที่ถ่ายรูปออกมา แล้วประจานให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าเห็นไหมเนี่ย มึงไม่ให้กูเข้าแต่กูเอาเข้ามาใน270 ตันเนี่ยเห็นไหมแล้วยังมีอีก ทั้งที่รัฐบาลมึงปิดด่านแล้วปิดตรงไหนอ่ะปิดจริงหรือเปล่านี่คือละครหลอกลวงคนทั้งโลกและคนไทยเราก็ยอมให้เขาหลอกลวงแล้วข่าวนี้ก็เงียบหายไปเลย